ผลจากการวิจัยเนี่ยนะคะในส่วนของความสมบูรณ์ของระบบนิเวศทางธุรกิจเนี่ยก็จะเห็นได้ว่ารัฐบาลก็มีความสนใจมาตั้งแต่ช่วงทศวรรษ 2553 นะคะแล้วก็มีพระราชบัญญัติออกมาเนี่ยประมาณปี 2562 นะคะหลักการก็คือว่าเน้นในเรื่องของการลงทะเบียนนะคะวิสาหกิจเพื่อสังคมที่เข้ากับหลักเกณฑ์นะมีการให้การอุดหนุนพิเศษนะเช่นให้สิทธิพิเศษทางภาษีในส่วนของเรื่องของการเงินเรื่องทุนนะคะก็พบว่าส่วนใหญ่เนี่ยหน่วยงานให้ทุนในประเทศไทยก็จะให้ในเชิงของ seed funds ก็คือให้ทุนเบื้องต้นแต่ว่าเรื่องของการจะขยายกิจการเนี่ยนะคะในเรื่องของทุนที่เป็นลักษณะของ long term investment หรือว่าการให้กู้เนี่ยของประเทศไทยจะไม่ค่อยมีนะคะทีนี้ปัญหาหลักในเรื่องของทุนก็คือการวิเคราะห์ผลกระทบนะคะเพื่อที่จะให้ตัดสินใจเลือกลงทุนหรือไม่เลือกลงทุนเนี่ยอันนี้ยังไม่ค่อยเห็นนะคะทำเป็นเด่นชัดในประเทศไทยอาจจะเป็นปัญหาอย่างหนึ่งส่วนในเรื่องการตลาดเนี่ยสิ่งที่เป็นข้อดีของพระราชบัญญัติที่เกี่ยวข้องในปี 2562 ก็คือการบอกว่าถ้าภาครัฐเนี่ยซื้อจัดซื้อจัดจ้างในการใช้ผลิตภัณฑ์จากวิสาหกิจเพื่อสังคมเนี่ยก็จะได้รับหลักเกณฑ์พิเศษนะที่เหมือนกับอุดหนุนนะให้ภาครัฐเนี่ยซื้อของเพื่อใช้เนี่ยจากวิสาหกิจเพื่อสังคมส่วนบทบาทของสถาบันอุดมศึกษาในเรื่องนี้เนี่ยก็จะเห็นได้ว่า ก็มีความสนใจนะแล้วก็บางแห่งเนี่ยก็มีการสนับสนุนกิจการวิธีการอื่นๆเช่นมีการทำ seed fund มีการทำการแข่งขันมีการทำหน่วยงานเพื่อบ่มเพาะสตาร์ทอัพที่เกี่ยวข้องเป็นต้นนะคะในการทำหลักสูตรวิสาหกิจเพื่อสังคมเนี่ยนะคะก็จะต้องมุ่งเน้นการวิเคราะห์ปัญหาสังคมที่เป็น pain point ในหลากหลายระดับนะคะแล้วก็จะต้องให้ข้อมูลแล้วก็ทักษะเกี่ยวกับการทำธุรกิจให้รอดให้ได้กำไรนะคะในขณะที่เขาก็สามารถรักษาความตั้งใจในการที่จะแก้ปัญหาสังคมให้อยู่รอดได้ด้วย ผู้มีส่วนได้ส่วนเสียแรกก็คือมหาวิทยาลัยนะคะผลจากการศึกษาวิเคราะห์เนี่ยก็จะนำมาสู่การที่เป็นข้อมูลสำคัญเบื้องต้นนะที่จะนำไปคิดนะคะเพื่อวางแผนนะคะหลักสูตรที่เกี่ยวข้องกับการสนับสนุนนะคะวิสาหกิจเพื่อสังคมแล้วก็ผู้ประกอบการทางสังคมพอหลักสูตรแบบนี้เกิดขึ้นเนี่ยแน่นอนนะคะนิสิตนักศึกษาก็จะได้ประโยชน์แล้วก็ในผลในเชิงสังคมคือว่าเราก็หวังว่าเราจะมีผู้ประกอบการทางสังคมซึ่งสามารถแก้ไขปัญหาสังคมในขณะที่ไม่ต้องใช้ระบบของการบริจาคนะคะแต่ว่าสามารถที่จะผลิตสินค้านะผลิตภัณฑ์หรือว่าบริการที่ได้กำไรนะคะแล้วก็อยู่รอดทางธุรกิจพร้อมๆกับทำดีนะคะคือแก้ปัญหาสังคมไปด้วยค่ะ เราก็พบนะคะว่าปัญหาในเชิงของความสมบูรณ์ของระบบนิเวศธุรกิจเนี่ยของวิสาหกิจเพื่อสังคมในประเทศไทยก็มีอาทิเช่นในเรื่องของทุน เรามีทุนเยอะก็จริง แต่ว่าจะเป็นลักษณะของ seeding fund นะคะก็คือว่าช่วยกระตุ้นนะคะการเริ่มสร้างผลิตภัณฑ์ แต่ว่าพอเราพูดถึงธุรกิจที่เขาต้องการ scale up เป็นธุรกิจที่ยั่งยืนเนี่ยนะมันก็ต้องรับเงินทุนที่เป็นลักษณะของการลงทุนทางสังคมระยะยาว หรือการให้โลนหรือว่าให้เงินกู้นะคะดอกเบี้ยต่ำพวกนี้ซึ่งอันนี้เนี่ยยังไม่ค่อยมีนะคะในประเทศไทยนะคะรวมถึงอย่างเช่นการที่นิสิตนักศึกษาก็บอกว่าหลักสูตรนี้ดีแต่ว่ามันที่ระยะสั้นอาจจะดีกว่าระยะยาวซึ่งอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ผู้วิจัยก็ไม่ได้นึกถึงหรือว่าคาดหวังแต่แรกนะคะเป็นต้นค่ะ